สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการครูเนาว์ เล่าทุกเรื่องครับ เมื่อนี้ผมว่างๆชิวๆวันหยุด ผมบ่รู้สิไปไสผมก็เลย ส่วนกันกับทีมแม่ๆทีมน้องๆเอ่อ เอฟ ซี เอ่อแฟนคลับของวงหมอลำศิลปินผู้ไทย เอ่อครูพี่ตั้มปาฏิหาริย์แห่งชีวิตแม่นก็ตรงกับวันเกิดของเพิ่นพร้อม แล้วก็เพิ่นก็เลยบอกว่าเอ้าไทเฮาก็สิไปฉลองวันเกิด ครูพี่ตั้ม เพิ่นก็ส่วนไปทางสุรินทร์ไปทางศรีสะเกษไปไหว้หลวงปู่สวงแล้วก็แวะปางช้างว่าซั่นเพิ่นว่า ผมก็เลยโอ้ยมันไกลโพดบ่ไปดอก มันหลายร้อยกิโลเอาใกล้ๆนี่สาพระธาตุพนมนี่ล่ะก็ถือว่าเป็นเอ่อโบราณสถานที่ให้ประชาชนของอีสานที่เฮาทั่วประเทศให้การเคารพกราบไหว้ เฮาก็ส่วนเอาพระเอกหมอลำไปยังไปนำไปหยังเป็นล่ะว่าซั่นว่าก็เลยส่วนเอาพระเอกหมอลำโจอี้สลาพงศ์ศิลปินผู้ไทยแล้วก็นุกเกอร์ธนงศักดิ์ศิลปินผู้ไทยแล้วก็ส่วนพระเอกต้อม ต้อมนะครับ สุทธิรักษ์ศิลปินผู้ไทยเราส่วนเอาน้องกัน โฟกไปนำปรากฏว่าน้องโฟกนอนบ่ตื่นปลุกกันได้ก็บ่ตื่นก็เลยพากันไป ไปก็ไปกันกับอัน พ่อพญากอด ก๊อตกิติชัยศิลปินผู้ไทยเฮาก็ไปปะทะไปพ้อกันอยู่พุ่นไปพ้อกันอยู่พุ่นระหว่างการเดินทางก็เลยบอกว่าโอ้ทางที่เฮาผ่านไปนี่มันสิผ่าน ผ่านบ้านลุงพลพร้อมเด้ระหว่างมันสิผ่านบ้านลุงพลผ่านบ้านกกอกเฮาก็แวะเยี่ยมยามถามข่าวเพิ่นเบิ่งได้เป็นหยังล่ะว่าซั่นว่าอันเพิ่นก็เลยว่าอ้าวเพิ่นสิบ่ว่าเฮาไปก่อกระแสติผมก็เลยว่าเอาก่อก็ดีเอ่อคันมันได้ดังคือเพิ่นก็สิเป็นหยังเฮาก็สิไปอายเฮ็ดหยังว่าก่อกระแสไผไผก่อกระแสไผก็ได้ เนาะก็แวะไปยามเมื่อแวะไปแล้วนี่ก็บ่พ้อเพิ่นดอกลุงพลเพิ่นไปเอ่อ เอ่อธุระแล้วก็ไปเฮ็ดทำบุญอยู่ใกล้พ่อป้าป้าเพิ่นเฝ้าบ้านอยู่สองคนก็พากันไปร้องรำทำเพลงไปเล่นไปหัวอยู่หั่นละแล้วก็มีการไลฟ์สดเมื่อมีการไลฟ์สดลุงพลเพิ่นก็บอกเข้ามาในช่องไลฟ์สดของเพิ่นบอกว่าโอ้หมอลำมาเยี่ยมยามถามข่าวอยากฟ้าวไปพ้อเด้สิขึ้นไปหาอยู่ให้ถ่าอยู่หั่นเด้อแถวก็ได้ตกลงปลงใจไปว่าบ่ท่าดอกลุงพลแต่ว่าสิไปไหว้พระธาตุพนมแล้วมื้อแลงคันบ่มืดบ่ค่ำอีหลีสิมาแวะ เยี่ยมยามถามข่าวเอ่อพ่อได้รู้จักกันเนาะครับในในฐานะศิลปินในอนาคตลุงพลก็สิก้าวเป็นศิลปินแถวก็เป็นศิลปินเฮาสิไปนำกันก็ขอก่อกระแสเลยก็บ่ได้ว่านะครับน้องๆนุ่งๆก็เกิดใหม่ใหญ่รุ่น ก็ขอโอกาสคันได้พ่อได้ดังก็พ่อได้ดังแน่จังซี่นะครับ ก็เลยเว้ากันไปหยอกงัวหัวม่วนกันเลยไปแวะลุงพลให้การต้อนรับเป็นอย่างดีอัธยาศัยไมตรี บ่ได้เป็นคนที่โอ้องแต่ประการใดครับจักหน่อยผมสิให้ฟังว่าบรรยากาศหน้าบ้านลุงพลลุงพลให้การต้อนรับพวกเราอย่างไรครับเชิญครับ
โอ
ถ้าไม่ไปเขาก็ไปคนเดียว
ย ละบุญเอ๋ย
ไปเลยไม่เห็นไหม
บุญพี่สายนี่มันน้อยคอย
อืม
แต่บุญสิหนุนส่ง
อืม
ละอกกูเอ๋ยหนุ่มเขาวง
อืม
รักบ่สมมาดมุง ได้นอนยุง
นี่ลุงพลเดี๋ยวเบิ่งจะ
อัง สมองดี
โอเคโอเค ตอนนี้นะลุงพลกับหมอลำภูไทยเขายืนอยู่เคียงกัน
เด้อ ละนาละนา
อ่ายืนอยู่เคียงกัน ลุงพลก็เดี๋ยวเบิ่งแต่หมอลำ
แล้วมาบ้านนี้เด้อคุณพ่อ
ยายจำลองภาคให้
นี่อ่ะ
อืม
เอาไหมครับ
ฮะ
เรามาบ้านนี้เด้อคุณพ่อ
ลองบอกออกเลยมาเจอหน้าลุงพลลุงพลหล่อกว่า
ป่านรถไฟมาลงคอยเสียงดังลอยมายอง
กว่าหมอลำ
นี่
ยอง
อันนี้เป็นการบรรยายเสียงจากป้าจำลองนะครับ
นี่คือเสียงโอลองเสียงไก่กอง
ป้าจำลองจะยึดช่องลุงเกอร์นะ
ทรงกระจาย
อ๋อจะยึดแล้วช่องตัวเองก็
บางคนว่าฟังแต่เสียงกระจือใดมันจำง่ายพอปานหยังทางกาสินเขาวงทั้งฟังโคง
ฮะ หมอลำภูไทยเหรอ
กะยอยอง
โอ้ยลุงพลที่หัวงาก
ละแถวอำเภอนาแก่ห้องยังจำเสียงลูกเคยปล่อยแฟนทางบ้านแห่หน่อยยังได้ว่าเอา
อะไรลุงพลขนาดนั้น ด้วย
แม่นจมหา เฮ้ย
ขนาด
เราผมหมอลำยังหลอกคายังขายคาเป็นประจำยังอาศัยเสียงลำเด้อพ่อตาเป็นนา
อยู่ที่หน้านั้นเหมือนเหมือนหมอลำลูกทุ่งเนาะ เนาะ มันเป็นลูกทุ่งทำไมไม่ลำเป็นนะ
เลี้ยง ละยังบ่ทันนอสุดเสียงยังลอยลำอยู่ทวน ทวน แฟนยังเห็นสมควรนิยมเสียงทรงอยู่สิดันสู่บ่ห่างนี้ ละมาอีกแล้วเนาะเทือนี่ปีใหม่เสมอเหมือนกลับมาเดินสังเวียนบ่เปลี่ยนแปลง นอวง เขา ละชีวิตลอยไปตามสาวยังเอาเสียงหมอลำหมู่
ไปโหลดมาอ๋อ
ป่านใดเดสิพอ คู่ สู่พี่สายอยู่ใต้หาน
รถเขาจะว่ารถรถ
โอ้โหเหมือนจะเป็นเร็วเลย
สิมี บ่ แม่ บักหามกำมี เวน เด้อ ละนา ละนา
จบยัง
จบแล้วครับ อันนี้เขาเรียกว่าลำเรื่องต่อกรทำนองกาฬสินธุ์
อ๋อลำเรื่องต่อ
กาฬสินธุ์
ครับผมเพราะว่าอันของเพื่อนมันจะเป็นทำนองกาฬสินธุ์กาฬสินธุ์การ
ลำเรื่องต่อกร
ครับ
เล่นกร
กาฬสินธุ์
ไปพระเอกพระเอกกันบอกครับกาฬสินธุ์สารคาม
อันนี้ก็พระเอกเหมือนกันครับ
อันนี้ อันนี้เพิ่นล่ำเรื่องจำปาสี่ต้นที่พระเอกสี่คนเนาะ
โอ้ยละนอ
เออ เอออันนี้ได้ได้
อ๋ออันนี้อันนี้อันนั้นอันนั้นอันนั้นตอนเป็นหนุ่มอันนี้ตอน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 
ตอนโตครับ
อ๋อ เขาจะ
มันมันขึ้นอยู่กับว่าพี่จะรอลำกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดสารคามมันก็จะมีวิธีการร้อง
ขอนแก่นอุบลอะไร
ครับแสดงพี่อ๋อเคยฟังลำโคราชไหม
มีแต่เพลงโคราช
ลำโคราช
ถ้าอยากได้ลำโคราชพี่ต้องเข้าลงสีใหญ่แล้วได้ลำโคราช
ยอดเลยนะ
ถ้าไม่มีลำโคราชก็ต้องเข้าลงสีไม่ได้ลำ
ชิดชิดเข้ามาอีกไหมครับพระเอก
ชิดๆก็เลย
โอเค
อ่า
ขอกดไลค์
พระเอกท่านที่สองครับพระเอกท่าน
อ่า
คนไหนพระเอกครับ
ถนัดลำ
อ่าจำปาสีต้นจะมีพระเอกสี่คนครับ
เหมือนเลยครับนี่พระเอก
ครับร้องเพลงครับเป็น
ร้องก่อนลำเนาะ
อ่ะลอง
ก่อนลำลำทำนอง
เป็นเพลงเป็นผลงาน
เอาเอา
เอาเป็นเพลงเป็นผลงานเพลงตัวเองใช่ไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่ไม่ครับ
กอนเต้ยครับ
ก็เต้ย
ครับลุงลุงจิมมี่ยอเต้ยนะครับ
เต้ยโศกเต้ยโศกให้แน่
โอ้ยเอา
เอาที่มัน
ให้น้องเขาจัดให้
ให้ตาม
ละหนาวหัวใจ ได้แต่คิดน้ำนอง
ที่ว่าใช้ได้นะนี่ยิ่งกว่านะครับ
ได้มองหา น้ำตาลัง เจ้ามาให้ความหวัง ว่าสิไปแต่งน้อง มีแนวของน้องบ่คืน ลมหนาวมาซาเป็นคืน ว่าเป็นอื่นจังลืมหลังอายก็ยังคอยหวัง แต่ว่านางเอ่ยบอกคืนบ้าน ประมาณนี้ครับ อันนี้จะเป็นอันนี้จะอันนี้จะเป็นเกริ่นเฉยๆแต่แต่แต่เวลาร้องเพลงมันก็จะเป็น
คือบ่เตยคือบ่เตยแล้วความรวดจักหน่อยในเปียง
เต้ยโศกเต้ยโศกให้แน่
เอาเตยต่อเตยต่อเตยต่อ
น้องลา น้องลาเมื่อเมษาผ่าน ในวันสงกรานต์นัดกันว่าจะไปขอ เธอเปลี่ยนเวลาเดือนหน้าพี่ตั้งตารอ พี่เริ่มใจฝ่อพอรอแล้วก็เปลี่ยนไป น้องไกลน้องไปกับรถผ้าป่า กรุงเทพเขามาบอกว่าจะไปทำงาน เธอบอกพี่จ้าว่าขอเวลาไม่นาน ที่เราพูดกันวันออกพรรษาแน่นอ นหนาวล้มตอนมาขึ้นนอนฝันมาฝันใจเป็นอื่นหนาวล้มตอนมาขึ้นนอนฝันมาฝันใจเป็นอื่นควงกันมาละเลือนคืดแล้วนางงง
เจ้า เจ้า เอาถือโทรศัพท์ดิ
น้องคงน้องคงไม่ร
จัดสักชุดได้ไหมเนี่ยั
กพี่แน่ เดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวแปรให้รอก็จางห่างหายป่านนี้คงมีคนคอยเอาใจเงาพี่ทนได้แต่ใจพี่นอนกล้ำกลื
ได้หางเครื่องยังครับ
น หวนคืนหวนคืนพี่ยังคอยเจ้า
นี่หางเครื่องเรานะครับหางเครื่องเรา
มาเป็นเจ้าสาวอย่าให้นอนหนาวละเมอออกพรรษาหวนมาไม่เห็นหน้าเธอดาวลมข่มใจเหลือเออเจ้าสาวไม่เจอ
เจ็บ เจ็บ
เธอหาย เสียดายเสียแห้งมาเบา
นี่
เสียดายเสียแห้งมาเบาตกลงเอากันแล้วทั้งพอที่ไปขอรอเจ้าเท่านั้นภาษานั้นน่ะแม่นมาคืนคงเป็นอื่นหนาวลมมาสา
เจ็บ โอ้เสียสูงไม่อยู่เนาะ
เจ้าสาวบ่มา ลมหนาวซ้ำเออ
โอ้สุดยอดสุดยอดมากครับ
พระเอกนุกเกอร์
โอ้
นุกเกอร์ธนงศักดิ์ศิลปินภูไทยครับ
เสียงวานใสแจ๋วเลยครับเสียงกินน้ำ
สองร้อยครับสองร้อยสองร้อย
นุกเกอร์ธนงศักดิ์ศิลปินภูไทยครับ
สองร้อยสองร้อย
สองร้อยแล้วยี่สิบบาทก็ได้นะครับ
อ้าว
มันแต่ไม่ขัน
นุกเกอร์ครับนุกเกอร์นุกเกอร์ธนงศักดิ์ศิลปินภูไทย
โอ้เสียงกังวานเสียงใสแจ๋วเลยครับกินอะไรทุกวันครับนี่
ครับ
ไม่ที่ถามนี่กินอะไรทุกวันทุกวันถึงหล่อครับ
กินตำบักฮวง
ทั้งหวานทั้งหวานกินอาหารบ้านเฮานี่แหละครับ
ฮะ กินอาหารเสริมเพิ่มความหล่อครับ
พรุ่งนี้ไม่ต้องมานะครับบทบางลุงพลผมหมดเลยนะ
ว้า
บ่ได้ดอกครับสู้เพิ่นบ่ได้อยู่นี่ครับ
ชื่อเสียงสู้ลุงพลไม่ได้ครับ
สมัยเพิ่นว่าเพิ่นลอยอีหลีครับ
ก็
เออ
อืม
อันนี้ก็น่าจะเป็น ศิลปินยุคใหม่เนาะของภาคอีสานเราเนาะ
ใช่โอ้นี่สุดยอดผมก็คิดว่าจะเป็นพวกอินดี้อะไรมา
เราก็ต้องฝาก ฝากผลงาน
เอ่อก่อกระแสลุงพลแต่โอ้โหนี่ใช้ได้นะครับ
ฝากผลงานน้องๆนะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของคนภาคอีสานเราเนาะจะเป็นลำเพลินลำเดินลำกรอะไรพวกเนี้ยลำเต้ยอะไรพวกเนี้ยน้องเขาน่าจะถนัดทุก ทุกลำอ่ะเนาะ ก็ฝึก ให้น้องๆฝึกฝน ทุกอย่างเพื่อที่จะเข้าไป บนเวทีเคยผ่านเวทีประกวดยังครับ
คนที่ผ่าน
ครับเพราะว่าเวทีประกวดเนี่ยมันจะสามารถผลักดันให้เราไป ก้าวต่อไปได้ถ้าเกิดเรา มีชื่อเสียงเรื่องเวทีการประกวดแล้วเราจะ ไปได้อีกไกลครับลูกคอก็โอเคครับเยี่ยมมาก
ใช่ใช่โอ้เสียงกังวานมากเลยครับ
ทั้งคู่เลยครับที่ร้องมาเนี่ยทั้งคู่เลยเพราะว่า
เสียงใสเจ้าเลยครับสุดยอดสุดยอด
ครับมันจะเป็นเอกลักษณ์ก็ มันขึ้นอยู่กับลำที่เราร้องถ้าถ้าลำทำนองเดียวกันเสียงก็น่าจะคล้ายๆกัน
ลองลองเสียงด้วยกันเลยต้องลองเสียงด้วยกันเลยได้เลย
ครับใช่ครับร้องเสียงจะเหมือนกันเพราะเขาจะร้องเสียงสูงได้หมอลำส่วนใหญ่จะเป็น
ครับ
คอเปิดเขาจะร้องได้เยอะ
ครับ
ครับ ก็ เนาะ
คนคนที่สามไหมคนที่สามไหมเนี่ย
สนับสนุนเป็นกำลังใจให้เนาะ
ต้องไม่เอาเหรอ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับครับ
เชื่อเชื่อว่าอนาคต ไปได้อีกไกลครับเพราะว่าครับ
ไปได้ไกลเนาะ โอ้โหสุดยอดครับเสียง
ฝากติดตามผลงานทางเพจบ้านศิลปินภูไทครับ
ครับ
โอ
เพจ้บ้านศิลปินภูไทยครับ
คุณบ้าน
ของคุณพ่อวิรพงษ์วงศิลป์
คุณบ้านเรากันเนาะคุณบ้านกัน
แล้วถ้าติดต่อ
เขาเอ
เองนะครับ
งานล่ะครับติดต่องานฝากช่อง YouTube ได้
ครับ
ครับเพื่อ
มีเบอร์ไหมครับหรือยังไง
เบอร์ ตัวตัวโกงเขาปิดรับสมัครแล้วครับพี่อ๋อ
เอาเหรอ เอาตัวประกอบครับ
ครับ ตัวตัวประกอบอยู่ข้างเวทีครับ
ไปไปยกลำโพงได้พี่
ครับคอนวอยเหรอ
คอนวอย
ได้ทุกอย่างครับขอให้อยู่ใกล้ๆคนหล่อ
พอดีแวะไป
เอาหมด
สักการะพระธาตุพนมมาครับก็เลยได้ผ่านมาทางนี้ก็เลยมาแวะครับ
พอดีก็
อ๋อครับ
ผมอยู่ที่วัดเวฬุวันเนาะเรา
ใช่ครับ
ที่วัดเวฬุวันกำลังถวายพระป่าอยู่ก็ได้ยินบอกว่า เอฟ ซี ก็บอกว่ามาอยู่ที่บ้านแล้วมีนะหมอลำมาที่บ้าน แต่ด้วยระยะทางมันไกลแล้วก็พยายามจะรีบมาแต่ว่ามันมาไม่ทันเนาะก็เป็นกำลังใจให้นะครับก็ขอให้มีงานอย่างต่อเนื่องนะครับตลอดปีและก็ตลอดไปนะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณสำหรับน้องๆนะครับทีมอะไรนะครับบอกอีกทีนะครับ
ศิลปินภูไท
คนแรกนั้นชื่อ
บ้านภูไทใช่ไหม
ศิลปินภูไท
ศิลปินภูไทนะครับ
ของคุณพ่อวีระพงษ์วงศ์ศิลป์ครับอยู่ที่อำเภออะไรนะ
แวะมาให้
อำเภอคำม่วงครับใกล้ๆครับ
ให้ เอฟ ซี ของ
คำม่วงกาฬสินธุ์
ครับ
เอฟ ซี ของทั่วโลกนะครับ
เจ้าของเสียงเพลงอัน
ดังอยู่แล้วครับ
ผ้าบอกไม่ออกทุก ผ้าออกไม่ออกทุก
ถ้าเป็นถ้าเป็นภาคกลางก็เขาจะไม่เข้าใจแต่ว่าตอนนี้เราได้ออกออกทั่วโลก
ครับที่มาที่มากลางวันครับ
ภาคเหนือภาคใต้ก็จะได้รู้ว่า
พอดีมันผ่าน
ศิลปินภูไทยนะครับภาคอีสานเราหล่อไม่แพ้ใครนะครับ
วันที่สิบสาม
เสียงดีสุดๆ
นี่ลงกรุงเทพครับไปแสดงที่กทม
นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณน้องๆด้วยนะครับ
ครับทีมงานของพวกเราก็ต้องขอขอบพระคุณลุงพล แห่งบ้านกกอก อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารแล้วก็ทีมงาน พี่ๆน้องๆยูทูบเบอร์ทุกคนครับที่ให้เกียรติ ย่องย่ออยู่ได้เพิ่นก็ว่าศิลปินบ่แม่นสิมาอาศัย เกาะกระแสลุงพลอย่างเดียวแต่ก็มีฝีมือ มีเสียงซุ้มเสียงอันดีเพิ่นย่องเทิงนุกเกอร์เทิง สลาพงโจอีนนะครับว่าเสียงดี แล้วก็ อีสานของเฮานี่มีศิลปวัฒนธรรมอันดีเพิ่นว่า แล้วก็ลุงพลก็อวยพร ให้น้องๆให้วงศิลปินผู้ไทย ได้ มีงานหลายๆมีชื่อมีเสียงโด่งดังครับ แล้วก็เพิ่นก็ให้เกียรติตอนเริ่มต้นเพิ่นก็บอกว่าโอ้เพิ่นติดงานอยู่เพิ่นไปทอดผ้าป่าเพิ่นมาบ่ทัน เพิ่นได้ยินข่าวว่า หมอลำมาเยี่ยมมายามเพิ่นก็ฟ้าวมาให้ท่านอยู่นี่คือเป็นความโอบอ้อมอารีของลุงพลเพิ่นเป็นหยังคนคอยหักคอยหอมคอยแพง คอยไปหาคอยไปมาหาสู่เยี่ยมยามถามข่าวบ่ว่าสิเป็นหมอป่าบ่ว่าสิเป็นทนายโนบิบ่ว่าสิเป็นหลายๆคน ที่ไปเยี่ยมลุงพลเยี่ยมป้าแตนแล้วทุกคนต่างให้ความหักความแพงครับนี่คือเอกลักษณ์ของลุงพลแห่งบ้านกกกอกตำบลกกตุ่มอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารของเฮาครับ ทีมงานของแท้ก็ต้องขอขอบคุณ ลุงพลแห่งบ้านกกกอกครับนี่ก็เป็นคลิปคลิปหนึ่งของ คุณโจอี้สลาพงษ์ศิลปินผู้ไทยครับที่เพิ่นร้องเพลง อยู่ในวงของเพิ่นครับก็ช่วยติดตามครับ จังได้ก็ให้ เครือข่ายลุงพลครับก็ให้การสนับสนุนติดตามศิลปินภูไทวีระพงษ์วงศ์ศิลป์ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอเสียงให้ที่แม่มหอย เดี๋ยวเห็นละผู้สาวสำน้อยจะชวนไปงมหอยน้ำกันกับอายหำพวกที่ดีคันได้เจ้าไปนำคือที่ได้ไปขอเป็นกาม ไปนำไอ้หำบ่